ตอนนี้อยู่ เซ็นทรัลศาลายา ตรงฟันซิตี้ข้างบนอ่ะเขามีโปรโมชั่น100ได้12เหรียญด้วยแหละเลยมาเล่นตู้นี้กัน
เขาเรียกว่าตู้เกาหลี
ใช่ตู้เกาหลีแต่อยู่ญี่ปุ่นเอ้ยอยู่ไทย
ชนได้ไหม
ดูโอ้ยมันยาวไป เฮ้ย มันต้องจับหัว
ต้องเข้าคอมั้ง
อ๋อ ตู้อย่างเงี้ยมันไม่ดีตรงที่ว่าครั้งแรกอ่ะ มันก็คือแบบหมุนตู้อ่ะ หมุนขาหมุนตุ๊กตาก่อนอ่ะ เฮ้ย
ซ้ำได้ไหม
ซ้ำซ้ำ
มันมาเหมือนกันนะ
ฮะ
มันเดินเหมือนกันนะประมาณ1-2 วิอ่ะ อย่าไปหมุนไกลดิ เข้าคอ
ซ้ำอย่างนี้ต้องซ้ำ เข้าวะโกไม่ลงยิบเป่งเลย เห็นไหมไม่เข้าจริง
ซ้ำอีกไหม
ไม่เข้าด้วยซ้ำ
ซ้ำกด
เออไปอีกแล้วว่ะ โอ้ยเล็งไม่ถูก
มันชนแล้วมันจับเลยใช่ไหม
ใช่ พี่ก้าเล็งให้หน่อยดิ
ลองดูเหรียญดิ
เปลี่ยนมือเล็ง วันนี้อีฉันตากระเหลือค่ะ กดอันนี้ไปแล้วทำไมไม่หยุดถ้าหยุดปุ๊บอะมันจะเครื่องมันถึงจะไอ้นี่ได้ ตัวไหนอ่ะ โดนอะคริลิกนะ อ้าวกดเดี๋ยว
แล้ว
ทำไม error อ่ะ
ให้มันเรียกเข้ามา นี่
เปลี่ยนตู้จ้ะระหว่างรอแก้ไขตู้นั้นเรามาเล่นอันนี้กันดีกว่า ยังไม่ได้กดเลย เห็นเลยจ้าเพื่อนๆจ๋า <laughs> อีฉันยังไม่ได้กดปุ่มเลยนะจ๊ะ อ้ายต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 าย ไหนๆเราแลกเหรียญไปแล้วเราต้องเล่นใช่หมดใช่ไหมไปตู้อื่นแล้วกันนะ มาจ้าต่อพี่เขา restart เครื่องให้แล้ว ใจร้าย
จะลองดูไหมล่ะ
ซ้ำไหม
ปล่อยนะ
ซ้ำ เออ
เมื่อกี้พี่เข้าไม่แน่นด้วยแหละ
ใช่
ไม่ขึ้นเลย เปลี่ยนตู้เถอะ
เปลี่ยนเตอร์เอา monkey เอา monkey monkey
ตัวนั้นน่ะนอน
ตัวเนี้ย อ้า
ไม่ก็ตัวนี้เออหนึ่งสอง
ต้องตัวนี้ป่ะ 1 2 3 4 5เพื่อนๆมาช่วยกันนับนะ1 2 3นะ โอ้ยติดอะคริลิก ไม่เงาหัว
เดี๋ยวพี่เข้าห้องน้ำก่อนปวดท้องแป๊บนึงหญิงถ่ายก่อน
ค่ะ
นะ
เหลืออยู่4 เหรียญ
ถ้าไม่พอก็แลกใหม่
<laughs> คุณพี่บอกว่าถ้าไม่พอก็แลกใหม่ สงสัยว่าคุณพี่จะมาอีชั้นคงจะได้หมดไปเป็น400-300-400หมุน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  หมุนไปหมุนไปหมุนไป ไม่เข้าแก็บเลยตึ้งอ้ายทำไมต้องหลุดล่ะ ท่าเมื่อกี้ดี โหต้องเอาตัวไกลแล้วแหละ ดูดิเซงจีด เสียง รู้ว่าเสียงแต่ยังคงคอลองลองก็ลองไม่ถูกนะอีฉันเนี่ย <laughs> งัดมันขึ้นมาหน่อยหนึ่งเพื่อ อ่ะจัดไป หมุนใหม่หมุนใหม่หมุนใหม่ หมุนไปหมุนไปหมุนไป โหติดกันเป็นก้อนเลยจ้ะ เฮ้ย ลงไปทำไมอีก โด่งตูดเมื่อกี้ก็ดีแล้ว ยากเลยทีเนี้ย ตัวไหนดีล่ะ โอ้ยตาย <laughs> โอ้ย ถ้ารู้ว่าไม่ได้เราก็ต้องถอยนะจ๊ะเพื่อนๆ อย่าฝืน ไม่เรื่องอะไร ไม่ได้อย่าฝืน อ่ะตู้นี้แล้วกันนะ น้องนอนยิ้ม โอ้ย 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 จ้า โอ้ย ลุ้นยิ่งกว่าหวยออกอีก <laughs> จับอะไรของฉันมาเนี่ย เอาหนูนี้เราตั้งใจให้มันหมุนเว้ย กดครั้งแรกมันต้องหมุนใช่ไหม นี่มันไม่หมุนจ้า อันนี้มันเดินเลยจ้า โอ้ย โอ้ย คันมือยิกยิก หมดไป100เราไม่ได้อะไรเลยดูดิ โอ้ย เอาตังค์ไปกินไอติมดีกว่าไหม ไม่ได้ ไม่ได้ แบบว่ามันต้องแก้มือป่ะ จัดไปอีก100เดี๋ยวไปแลก ขอเวลาไปแลกตังค์แป๊บ มา ต่อรอบสอง ตัวเดิมนี่แหละจ้ะ มันดูมีความหวังสุดแล้ว เอ้ย ปะเอาอีกแล้ว ความหวังลิบหลี่ <laughs> เอ้ย ปรากฏว่าความหวังจะลิบหลี่นะคะ เดี๋ยวนะ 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 ขอเล็งก่อนนะ ขอเล็งก่อนนะ ตัวนี้ดีกว่า ลอยๆ เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ ตัวนี้ลอยๆ เพื่อนๆต้องดูขาลอยๆ ตัวลอยๆเข้าไว้นะ เออ นั่นแหละ ลอยๆ ลอยไม่โดนอะไรเลย <laughs> เอา ไป ดูดิ กดปึ๊กทีแรกอะแทนที่มันจะหมุนให้เรา มันไม่หมุนว่ะ เฮ้ย อ่ะ ไม่หมุนก็ไม่หมุนจ้ะ ไม่หมุนเจก็เล่นกันอย่างนี้แหละ เอ้ย เข้าอย่างนี้อีกแล้วว่ะ เปลี่ยนตู้ เปลี่ยนตู้นะจ๊ะ เปลี่ยนตู้ หาตู้ที่มันดูมีความหวัง อันนี้ไหม ไป หมุนไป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  แกฉันตบออกตั้งนานแล้วแกจะหมุนไม่หยุดหมุนให้ฉันวะ พอมันไม่หยุดหมุนแล้วมันก็อย่างเงี้ยดูดิ ขอเล็งแป๊บ <laughs> เดี๋ยว ขอเลื่อนมาทางนี้แป๊บ เอ้ย นิสัยไม่ดี แกเป็นนกฟิงฟลามิงโก้ที่นิสัยไม่ดีมากเลยแกรู้ไหม แกจะล่วงลงไปทำไม เพื่อ ลองตัวนี้นะจ๊ะ ตัวนี้นะจ๊ะ เราพยายามจะเอาเข้าคอมานะจ๊ะ เล็งที่คอนะจ๊ะ เฮ้ย ขึ้นให้เราไหม <laughs> ตามนั้น ขึ้น แต่เหวี่ยงออก กลับมาตัวเดิม กลับมาตัวเดิม เอาเลือกเอาตัวใกล้สุด ใกล้ปองสุด งัดที่คอ คีบที่คอ ล่อคอมาแล้ววะ เออคอจริงๆ <laughs> คอ เนี่ยมันเป็นอะไรที่ลำบากมากเลยกับการที่ว่าถ่ายไปคนเดียวถ่ายคนเดียว เล่นคนเดียวถ่ายคนเดียว มันก็จะอย่างนี้แหละนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย บายบายบายสบายใจ ไปลองตู้เล็กกันดีกว่า ไปลองตู้เล็กกันดีกว่า ไปดูตู้เล็กกันดีกว่า ตู้นี้เราเล่นแล้วอย่าไปเล่น <laughs> มีตู้ไหนให้เราเล่นมั่งเนี่ย เฮ้ยตู้นี้น่ารักน้องหมาแลบลิ้น อันนี้อะไรอันนี้คือน้องหมาอ้วน อันนี้ปกปุย เราเหลืออยู่5 เหรียญ เราจะเล่นตัวปุกปุยนี่เหรอวะ <laughs> ไปจ้ะแม่จ้า ตัวใกล้ปอง เฮ้ย คืออะไรมันพริ้นอ่ะมันพริ้น มันพริ้นว่ะ อันนี้ต้องไม่ลงไม่เข้าแน่เลยอ่ะต้องลงไอ้นี่แน่เลย
ได้มาเยอะแล้วนี่หว่า
เยอะตรงไหนล่ะจ๊ะดูนะคนบางคนไปห้องน้ำมาแล้วก็เดินมาบอกเราว่าได้มาเยอะแล้วนี่แน่ ยอกย้อนเป็นการที่แบบว่าเยาะเย้ยแบบสุดฤทธิ์ โอ้
ใกล้ๆไม่ใช่เหรอวะ
ย ก็อันนี้น้องกลัวมันจะลงหลุมอ่ะลงข้างๆอ่ะ นี่ก็ได้วะ ปริ้นปริ้นไหม
เหลือกี่เหรียญ
เหลืออยู่2 เหรียญ
แลกใหม่มา100แล้วใช่ไหม
แลกมาแล้ว
200ไม่ได้สักตัว เล่นในห้างมันจะยากหน่อยอ่ะ บอกไว้เพื่อนว่า
มาเอ้ย
มันตั้งไว้ให้ใกล้ตรงนี้แล้ว
เหลือ2 เหรียญสุดท้าย
มันหมุนนะ
หมุนไหม
หมุนจะมาหมุนเยอะแต่ไม่รู้หมุนยังไง แล้วแต่ดวงอ่ะ
แล้วแต่ดวง
เห็นปะ
เอ้ย
มันหมุน อีกทีนึงนะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เหรียญสุดท้ายจ้ะ จ้ะ เอาล่ะ นี่คือการเล่นในห้างนะจ๊ะจำไว้ เจ็บแล้วทนคือคน เจ็บแล้วทนเล่นก็คือฉันเองตามนั้น <laughs> เอาว่า เดี๋ยวดูว่าเราจะพาไปเล่นที่ไหนอีกก็ กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย